ไง
กินก่อนนะเดี๋ยวไปดู กินกิน
มีผมมีผม
แล้ว อืม
ร้องไปร้องไป ไม่ได้กินเลยอ่ะ อ่ะร้องร้องอ่ะ
หน่อย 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 หน่อย
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี
เอ๊ะ
สวัสดีเธอจ้ายกมือไหว้ด้วย สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี เห็นไหม ค่ะสวัสดีค่ะ หืมฉันตดเข้าไปใน <laughs> เอ้า เจ๊จ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีเธอจ๋า เรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี เอ๊ะ
เออะเอเอ หน่อย
อีกน้อย น้อยจังเลยเงินดินนะ
หน่อยกินกิน
แม่กินหมดแล้วนี่ น้อย คนที่น้อย
หน่อย
น้อยน้อย น้องที่หน่อยค่ะ เออนี่มะ ร้องเพลงต่อ หรือไมโครโฟนร้องเพลง ฉันคือกล้วย น้ำหน้าว้าแสนน่ากินพอได้ยินชื่อฉันเด็กถามหาเอาไหมล่ะ ฉันคือกล้วยน้ำหน้าว้าแสนน่ากินพอได้ยินชื่อฉันเด็กถามหาพูดใหม่สิ
กัน จา
ฉันคือกล้วยน้ำหน้าว้า แสนน่ากิน
ปั้น
พอได้ยินชื่อฉัน
ปั้น หนู
ฮะ
จิปั้น
นี่นะ
จิปั้น
โอ้ยจิตปัน หมดเลย อร่อยอร่อยกิน มันจะอ่อนๆในไอ้หัวนั้นท้ายมันนะ จะคายขึ้น ลูกดังเพื่อนนะเพื่อนปิดไปแล้วก็ลูก มันกระดิ้น เอาผ้าปิดแล้วก็ ลูกวางดังนะ ลุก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 เร็วมาร้องเพลงเลย สวัสดีเธอจ๋าก่อนเลย เธอจ๋า เรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี เฮ้ย ทำไม
ช่วยมา
โอ้กล้วยมาช่วยมา
ช่วย
ช่วยอยู่ไหน
ช่วยมา
กล้วยหมดแล้ว กล้วยนู่น
ช่วย หน่อย
ฉันคือกล้วยเธอพูดซะก่อนฉันคือกล้วย
ช่วย
น้ำหน้าหวา หน้าหวาลูกหน้าหวาลูก
มา
แสนน่ากิน พอได้ยิน ชื่อฉันเด็กถามหา
อะไร
ฉันถือกล้วย
เจ็บหน่อย
กล้องโรงเรียนน่ะกล้องไอ้บริษัทน่ะอาจารย์ปัญญาให้มาอยู่ จะต้องไปซ่อมเอง
เจ็บหน่อย
ไม่เสีย โอ้ จักเล็ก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  จักเล็ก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  โอ้ย
เอามาเลยแม่แต่ไม่ซ้ำ ถ่ายวิดีโอได้นะ
เอ๊ะอยู่ในนี่ ในร้านตรงข้ามกับกลุ่มไทยนี่เราข้าวตำข้าวตากะเต อากะเตนยงโย ยงโยยงโยอยู่ในเล่า ยงโยอะยงโยอะยงโย ตากะเตนตากะเตนตำข้าว อันดัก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  เอ๊ะ มัมก่อนดังนะแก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 ะเอ้าลูกเอาเฉยๆไม่ได้กัดกัดซะก่อน